วันนี้ค่ายกลเปิด เจ้าถูกอัคคีแห่งดาวขุนพลเผาร่าง ในรังสรรค์แห่งธรรมชาติครานี้ จงติดตามเขา ไว้จุติบนโลกมนุษย์
พลังแห่งสวรรค์อันยิ่งใหญ่จุดกำเนิดของทุกสรรพสิ่งกระแสอัคคีสวรรค์ไหลหลั่งจากปฐมสู่ปัจฉิมแห่งวี่ฟางแบ่งเวลาหกชั่วยาม เสียงละเก้าห้าเหยา ฟ้าดินถูกกำหนดแล้ว
เต็มไปหมดเลย ช่วยด้วย อย่าเข้ามานะ ว้าย ว้าย
เฮ้ยพวกเจ้าดูสิบนฟ้านั่นมันคืออะไรอ่ะ
หิ่งห้อยน้อยหรือเปล่า
เพิ่งจะเริ่มฤดูใบไม้ผลิมีหิ่งห้อยที่ไหนกันเล่า โอ้โหเยอะเกินฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเยอะอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ย
ช่วยด้วย
สัตว์เทพทั้งสี่ร่วงหล่นตั๊กแตนสวรรค์กลับกลายค่ายกลผนึกเทพเปิด ดาวขุนพลปรากฏ เผ่าพันธุ์วิหกให้กำเนิดเครื่องเวทหนึ่งมีนามว่าปีคู่วาตาอสนีบุตรแห่งดาวขุนพลมีเพียงน้อมรวมเป็นหนึ่งกับปีคู่วาตาอสนีจึงจะสามารถเหินเวหามุ่งสู่สวรรค์ชั้นเก้าได้เผ่าพันธุ์วิหก แต่ว่าข้าไม่มีทางให้โอกาสพวกเขามาทำลายราชวงศ์ซางของข้าหรอก อย่าต่อต้านโดยไร้ประโยชน์อีกเลย หากไม่อยากถูกล้มเผ่าพันธุ์นับแต่นี้ก็มอบปีคู่วาตาอสนีและดาวขุนพลมาเสีย
<laughs> ฝันกลางวัน
เช่นนั้นก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจแล้วกัน
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วินจงจือ
เฮ้ย
ทำไมถึงกลายเป็นสภาพนั้นไปได้
เจ้าโจรเท่าเหวิน เจ้าไม่รู้สึกว่ามันเท่มากเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ปีคู่วาตาอัศนี เมื่อเข้าสู่ร่างแล้ว วันที่นำออกมาก็คือวันที่สลายเป็นจุน บุตรแห่งดาวขุนพล ผลถ่ายการอยู่รอดของเวไนสัตว์ขอมอบหมายให้เจ้าแล้ว
บุตรแห่งดาวขุนพล
เฮ้ย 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 เฮ้ย
วินจงจือ เจ้าทำข้าเสียเรื่องอีกแล้ว
ฮ่าเจ้าโจรเท่าเหวินจง มีข้าหวินจงเจออยู่ที่นี่ อย่าได้คิดจะแตะต้องดาวขุนพล
งั้นก็ลองดู ว่าอิทธิฤทธิ์ของใครเหนือกว่ากัน เฮ้ย
มนุษย์เป็นไปตามดิน ดินไปไปตามฟ้า ฟ้าเป็นไปตามเต๋า เฮีย เฮีย เฮ้ย เออ
ท่านเซียน
บุตรผู้นี้ก็คือดาวขุนพลข้าขอฝากฝังไว้กับท่าน เขามีนามอยู่แล้วชื่อว่าซินหวนมีปีคู่วาตะอสนีในร่างกายสิบแปดปีให้หลังจะเป็นผู้เปิดค่ายกลผนึกเทพดีเลย นี่คือทายาทของเผ่าพันธุ์วิหก ข้าจะพากลับไปเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ โอ้ย โอ้
ท่านเซียน ข้าว่าบุตรผู้นี้มีวาสนาต่อข้า มิเช่นนั้นข้าพาเขากลับไปด้วยให้ชื่อว่าเลยเจิ้นจือ
โดด
โดดสิโดด
โดดเลยดิโดดเลย
เลย
สิโดดเลย
โดด
รอ
โดด
สิ
อะไรเล่า
เลย
เลยเจิ้นจือ
โดดสักทีฮะ
โดดเลย
ยืนตั้งนานแล้วรออะไรอยู่
โอ้โหง้างอยู่นานละไม่โดด
เอาเลย
เล่า
สักที
เอาเลย
รีบโดดสิ
อ่า
โดดสิโดด
ขี้
แล้วจะ
สิ
ขลาดจริงๆเลย
เจอ
เจ้ารออะไรอยู่เนี่ย
ยืนตั้งนานแล้วจะโดดไหมเนี่ย
กลัวหรือไง
ความสูงแค่นี้เองรีบโดดได้
ฮะ เจ้ากลัวเหรอ
กล้าหน่อย
โอ้ยนึกว่าเจ๋ง
โดดสิโดดสิโดดเลย
<laughs> ทำอะไร
เร็วๆสิ
จะบินซะละ
เมื่อไหร่จะโดดเนี่ย
โดดเลย
เอาเลยโดดเลย
หุบปากอย่าพูดถึงเขา งั้นจะกระโดด
งั้นเจ้าก็รีบโดดลง
เออกระโดด
ดิโดด
มาเร็วๆสิ
ลงมาดิโดดเลย
เลย
โดดเลย
เอาหัวลงด้วยเอา
จะขี้ขลาดหรือไงเนี่
เออ
โถ่
ย
แน่จริงโดดดิ
เอ้ยขี้ขลาดดีกว่า
รีบโดดสิ โดด
รอดูอยู่
โดด
เลยโดด
นานแล้ว
เร็วเข้า
เลยเอาโดดดิโดด
เสียเวลาเนี่ย
เร็วๆสิเสียเวลานะเนี่ย
ดิโดดดิโดดเลยโดดเลยอะ
โดดก็โดดแล้วเข้า
โดดยัง
เออเออเอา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 
โดดสักทีเถอะนะ นั่นไง
โอ้
เย้ย
เฮ้ย
ย
เหลวไม่เป็นท่า
โอ้
<laughs> โอ้ยนึกว่าจะเจ๋งกว่านี้
หัวเราะยกข้า หัวเราะยกข้าเหรอ
เปล่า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 เข้าเลยเข้าเลยเออ
เออไม่ไม่ไม่ใช่ข้าเขาเขาเขา
ใคร
เออเออ
เป็นเขาเขา
เออเออไม่ใช่นะเขาเขานั่นแหละเขาทั้งนั้นเลย
โอ้ยไม่ใช่ข้านะ เขานั่นแหละ
ปัก ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษค่ะขอโท
รู้ไหมว่านี่
ษ
ขอโทษ
คือใครเหลยเจิ้นจือ ข้าคุ้มครอง เข้าใจนะ
เข้าใจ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 แล้วเข้าใจแล้ว
ทราบแล้ว
จะดูข้าโดดไม่ใช่หรือมาสิเงยหน้า
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้าแล้ว
ดูข้าโดดสิดูสิ
แล้ว
ต่อไปอย่าให้ข้าเห็นพวกเจ้าที่ถนนนี้อีก ไป
อ๋อเฮ้ยขอรับขอรับ
ขอรับขอรับ ไปแล้วขอรับ
ไปไปไปรีบไปเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
กระโดดไปด้วย
เออโดดก็โดดโดดโดด
เอาเอา
กระโดดสูงหน่อย
โดดก็โดดเอาเอาเอามันโดด
โดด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 
ท่านหวนไว้ชีวิตด้วย
ได้แค่นี้
โดด
ท่านหวนไว้ชีวิตด้วยต่อไปไม่กล้าแล้วขอรับท่านหวนท่าน
โดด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 
รีบใส่หัวไป
หวนไว้ชีวิตด้วย
ไปได้ยัง
โดดสิ
โอ้ยโอ้ย
กลัวแล้วจ้าไปแล้ว
ต้องโดดอยู่ไหม
สิ้นหวน ใครใช้เจ้ามายุ่งเรื่องชาวบ้านอีกแล้วเนี่ย
เรื่องของน้องชายจะเรียกว่าเรื่องชาวบ้านได้ยังไงข้าทนเห็นผู้อื่นรังแกน้องชายข้าไม่ได้
ข้าบอกเจ้าไปตั้งกี่หนแล้ว เจ้าเป็นน้องชายข้านะ
ได้ได้ ข้าเป็นน้องชายเจ้า ตามใจเจ้าเลย ยังไงข้าคุ้มครองเจ้าก็ได้แล้ว ส่วนเรื่องพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวอะไรนั่น ได้หมด
เจิ้นเอ๋อ พ่อเคยบอกไปตั้งกี่หนแล้วห้ามเจ้าไปก่อความวุ่นวายข้างนอกเหตุใดจึงไม่ฟัง
ข้าก็แค่อยากพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้ด้อยไปกว่าซินหวนข้าผิดอะไรกันเน่ะ
เหลยเจิ้นจือ ห้ามพูดกับท่านพ่อบุญธรรมเช่นนี้
ทำไมจะพูดไม่ได้ พิธีการซับซ้อนกฎระเบียบมารยาทแค่เห็นก็น่าเบื่อแล้ว เฮ้ยตัวข้าใช้ชีวิตตามใจปรารถนาก็ได้แล้วนี่นา
เจ้า
ท่านพญาท่านอย่าได้โมโหไป แต่ว่าเหลยเจิ้นจือเจ้าก็ดื้อรั้นจริงๆนั่นแหละ ไม่เหมือนคุณชายซินมีพรสวรรค์ล้ำเลิศ
เฮ้ยทำไมเจ้ายิ่งพูดยิ่งแย่เนี่ย
ท่านพระยาท่านดูเขาสิอย่างไรแล้วข้าก็เป็นผู้ที่ท่านเซียนส่งมาปกติเขารังแกข้าเช่นนี้แหละชีวิตหลายร้อยปีของข้านี้ถือว่าใช้ไปเปล่าๆแล้วเนี่ย
ลุกขึ้นมาดีๆ
ไม่ลุก
เจ้าลุกขึ้นมาเจ้าลุกขึ้นมา
ไม่ลุกไม่ลุกอย่างไรก็ไม่ลุก
ท่านพ่อ ที่ท่านเรียกพวกข้ามาในวันนี้มีธุระอันใดหรือขอรับ
เจ้านั่นแหละเกือบจะทำให้เสียการใหญ่แล้วเชียว วันเหนือ เมื่อครานั้นท่านเซียนได้วางกระบองทองคำหนึ่งด้ามเอาไว้ในป่าสถาปนาเทพกระบองนี้สร้างขึ้นจากการรวมพลังของวีรบุรุษผู้กล้าทั้งแปดทิศปกคลุมเมืองสีฉีด้วยม่านอาคมแต่นานมาคุ้มครองความสงบสุขให้เจ้าสิบแปดปีท่านเซียนชี้นำรอจนเจ้าถึงปีที่บรรลุนิติภาวะจะสามารถรับกระบองทองคำนั้นได้ด้วยตัวเองและมุ่งหน้าสู่ภูเขาจงหนานเพื่อบำเพ็ญฌาน
ขอรับ ลูกจะไปเดี๋ยวนี้
ข้าก็จะไปด้วยข้าคิดว่าในฐานะพี่ชายของซินหวนข้ามีหน้าที่รับผิดชอบนะ
ห้ามก่อเรื่อง กระบองทองคำนี้มีเพียงดาวขุนพลเท่านั้นที่จะยกได้
ท่านพระยาท่านให้เหลยเจิ้นจือไปด้วยกันเถอะนะมีข้าอยู่ด้วยข้าช่วยท่านดูเหลยเจิ้นจือ อ๋ออ๋อนี่นี่
ยังอยากจะไปหรือไม่
ไป
ไปเปิดหูเปิดตาก็ดีแต่ว่ามีข้อแม้ ห้ามก่อความวุ่นวายให้สินหวน
ขอบคุณท่านพระยา เย้ เหลยเจิ้นจือเดี๋ยวเข้า
อ้าวน่าเบื่อ
เฮ้ยเหลยเจิ้นจือจะทำตัวดีๆห้ามก่อเรื่องวุ่นวาย
พวกเจ้าทั้งสองนี่ช่างน่าเบื่อจริงโถ่ย เย้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเจ้าทั้งสองคนนะ โถ่ย สินหวนพวกเจ้ารอข้าด้วยสิ หลายวันนี้ข้าได้จนขาจะหักแล้วว่ะ
ที่นี่แหละ ข้าภูเขาลูกนี้ก็ไปถึงแล้ว
เฮ้ย พวกเจ้าว่ารูปสัญลักษณ์ที่วาดเนี่ยจะใช่เรื่องค่ายกลผนึกเทพหรือไม่
ท่านพ่อบอกไว้ ป้ายศิลาหน้าสุสานในป่าศิลาเทพล้วนว่างเปล่าทั้งหมด กระทั่งวันที่ค่ายกลผนึกเทพถูกเปิดขึ้น เหล่าเทพเจ้าต่างคืนสู่ตำแหน่ง
พระเจ้าดูแล้ว ตรงนี้มีอักษรด้วย
ดำเนินการตามหลักธรรมใต้ล่าเป็นของราษฎรใต้ นี่คืออะไรกัน ป้ายศิลาสถาปนาเทพถูกทำลายไม่อาจกลายเป็นเทพได้ขู่ใครกันนะข้าไม่ได้อยากเป็นเทพสักหน่อย
ใครจะไปเหมือนเจ้าการไร้ปณิธานในใจ ข้าจะเป็นเทพได้หรือไม่ก็ต้องพึ่งพาเจ้าแล้วสิหวน
เทพเจ้าก็เป็นเพียงผีเสื้อตัวเล็กๆเท่านั้น
พูดอีกสิพูดอีกสิ
ทำอะไรนะซินหวนรีบไปสิ
ไปไป เฮ้ย
ก็ง่ายได้ถึงเพียงนี้เลยไม่ทำให้มันลี้ลับหน่อยหรือ
เหลือเจิ้นจือจริงจังหน่อย เออเออ
ยาย เฮ้ยอย่า ทักอะไรก็เจอเลย เฮ้ย ป้ายศิลาคล่ำคลือนี่ทำไมถึงมีชื่อข้าอยู่ด้วยเนี่ย
แปลกอะไรล่ะ หากว่าต่อไปซินหวนเปิดค่ายกลผนึกเทพออกพวกเราก็จะมีป้ายศิลาสถาปนาเทพเป็นของตัวเองใช่ไหมซินหวน
เมื่อค่ายกลผนึกเทพเปิดออก คือวันที่ราชวงศ์ซางล่มสลายวีรบุรุษสถาปนาเป็นเทพจารึกไว้บนทำเนียบสถาปนาเทพ
เอาละเอาละซินหวนเลิกท่องหนังสือได้แล้วฟังแล้วข้าปวดหัว อย่างนั้นก็คือหากผู้ใดขวางทางซินหวนของพวกข้าข้าก็จะทุบให้แตกไปเสี่ยงไปเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
อะไร
เหลือเจิ้นจือเจ้าอย่าทำซีซัวนะ
ไม่ได้ ป้ายศิลาสถาปนาเทพถูกทำลายไม่อาจกลายเป็นเทพได้ข้อแลกเปลี่ยนนี่มันหนักหนาเกินไปหรือไม่
อืม ข้าเป็นพี่เจ้าจำเอาไว้ข้าคุ้มครองเจ้า ถอยไป บังอาจมาขวางทางซินหวนของพวกข้า ข้าเราเล่นนะ ข้าจะไม่ได้ออกแรงเลยนะ ข้าตอนนี้ข้าจะจริงจังแล้วนะยายโอ้ โอ้ย หมดอยู่นี่อะไรอยู่รีบเอาออกมาสิไม่ใช่นั่นอีกประเดี๋ยวก็มีอุปสรรคอะไรออกมาอีกอะ
เงียบไปเลยจะห้ามพูดอะไรซีซัวอีก
นี่
ไม่สิ กระบองทองคำนี้ควรจะเป็นดาวขุนพลที่ยกขึ้นมาได้นี่นา
กระบองทองนี่ข้าไม่เชื่อหรอกนะ
เออเหลยเจ้าเจอเฮ้ย เออเออเฮ้ย เหลยเจ้าเจอ
เฮ้ย
กระบองทองคำนี้มีเพียงบุตรแห่งดาวขุนพลที่ยกขึ้นมาได้เจ้าไม่ใช่สักหน่อย
เย้ย อืม